สวัสดีครับทุกท่านครับ สัปดาห์นี้มีอะไรในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภาบ้างนะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พวกเราก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามีการประกาศในการฟอร์มรัฐบาลนะครับของพรรคร่วมรัฐบาลใหม่เรียบร้อยแล้ว สามร้อยสิบสี่ เสียงนะครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เราจะเดินหน้าไปสู่การโหวต นายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งการประชุมก็จะมีเริ่มตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งแล้วก็จะมีการอภิปรายนะครับของทั้งฝั่งสว สสนะครับ ทั้งฝ่ายที่ฟอร์มรัฐบาลหรือฝ่ายที่ยังมีข้อซักถามต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการโหวตคาดว่านะครับจะเป็นในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ก็จับตาดูครับว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับจะเป็นการรับทราบรายงานครับพี่น้องประชาชนถามมาหลายท่านว่าทำไมต้องมีการรับทราบรายงานแล้วไม่มีการพิจารณากฎหมายสักทีหนึ่ง เรื่องนี้เป็นไปตามวาระการประชุมที่อยู่ในข้อบังคับนะครับ เว้นเสียแต่ว่าจะมีการเสนอญัตติด่วนเข้ามา หรือการเลื่อนการพิจารณาโดยสมาชิกสามารถขอได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายอะไรเร่งด่วนนะครับ แล้วก็กฎหมายต่างๆก็กำลังรอคอรอมอชุดใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นการช่วยกันเคลียร์รายงานต่างๆให้ได้มากที่สุดเพื่ออัปเดตรายงานให้เป็นปัจจุบัน และเปิดทางให้กับการผ่านร่างกฎหมายตอนที่เรามีรัฐบาลแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ก็มีรายงานที่น่าสนใจเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผลการปฏิบัติงานของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน รับทราบรายงานของศาลรัฐธรรมนูญประจำปี หกห้า รับทราบผลการตรวจสอบปฏิบัติหน้าที่ของปปช รับทราบรายงานของกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวด้วยนะครับ ก็จะเป็น ห้า รายงานในวันที่ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าผลการดำเนินงานของหน่วยงานเหล่านี้ ติดตามแล้วเป็นอย่างไร พวกท่านพอใจไม่พอใจ แล้วจะฝากอะไรสมาชิกอภิปรายก็ติดตามได้เลยนะครับ ส่วนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ จะเป็นสถานการณ์เงินของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะครับ รับทราบรายงานประจำปีของคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนั้นพี่น้องในภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะที่กระทบกับโครงการของ อี อี ซี ทั้งมีส่วนได้และส่วนเสียอย่าลืมพลาดรายงานนี้นะครับ แล้วก็อีกต่างๆอีก สองสาม รายงานนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ อยากให้ทุกท่านติดตามสภานะครับ ที่เราจะสามารถเข้าใจสถานการณ์การเมือง แล้วก็รู้ถึง ผลการดำเนินงานต่างๆของหน่วยงาน แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพวกท่านนะครับ มีอะไรให้สภารับใช้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ